สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับอยู่กับผมแท็กซี่เช่นเคยครับมานั่งตรงนี้ครับ วันนี้ก็จะนำเสนออีกรายการหนึ่งนะครับที่มีผู้ชมนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแต่นานๆทีผมจะมีโอกาสได้มาจัดรายการในรูปแบบนี้นะครับก็คือรายการเปิดตำรายานะครับ EP นี้เป็น EP ที่4นะครับก็จะมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ สารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับในตระกูลของยาเชื้อรานะครับโอเคนะครับ ขอบอกแบบนี้แล้วกันนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่ค่อนข้างเป็นเชิงวิชาการนะครับค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับท่านใดที่อาจจะไม่ได้ สนใจในเรื่องของวิชาการในเชิงลึกก็อาจจะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับข้อมูลเชิงลึกที่เป็นวิชาการมี ตำรับตำรารับรองนะครับในข้อมูล คุณสมบัติของยานะครับหรือการใช้ต่างๆนะครับในเชิงลึกนะครับหรือเป็นเกษตรกรมืออาชีพนะครับที่มีการใช้ยาและยังมีข้อสงสัยต่างๆในเรื่องของยานะครับก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับโอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกครั้งแอดจะขอแนะนำตำรายาที่จะมาใช้ใน การทำคลิปนี้ก่อนนะครับรอบนี้นะครับจะเป็นยาเชื้อราตัวนี้นะครับจะเป็น สารเชื้อราในกลุ่ม3+11นะครับเป็นชื่อสารสามัญโพพิโคนาโซลบวกอะซอกซีโซบินนะครับเป็นแบบนี้นะครับชื่อการค้าอันนี้นะโอเคความเข้มข้นของเขานะความเข้มข้นของเขาก็จะเป็น 12.5% บวก 7.5% รูป SE นะครับ โอเคตัวนี้จะเป็นลักษณะของ ครีมกึ่งน้ำมันนะครับเป็นครีมกึ่งน้ำมันเนาะมันเป็นรู้สึกจะเป็น Suspension Emulsifier หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเดี๋ยวว่ากันในตำรานี้แล้วกันโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำตำราก่อนที่แอดจะใช้นะครับก็ให้เรียกว่าให้เครดิตนะครับแล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่า ยกย่องเชิดชูครูบาอาจารย์นะครับที่เขาได้อุตส่าห์เขียนตำราให้เรามาศึกษากันนะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเลยซะส่วนใหญ่นะครับ เล่มแรกที่แอดจะหยิบเข้ามานะครับจะเป็นตำราผ่านดิจิตอลนะชื่อตำราโรคพืชและการวินิจฉัยนะครับจากอาจารย์ชริดาเล็กสมบูรณ์นะครับ โอเคแอดก็จะใช้ตำรานี้ด้วยนะครับ เล่มนี้น่าจะเป็นตำราเก่าแล้วนะครับแต่ปัจจุบันไม่มีที่เป็นลักษณะซื้อเป็นตำราที่เป็นเล่มแล้วนะครับจะอยู่ในตำราดิจิตอลแอดก็จะพอมีบ้างนะครับ เล่มต่อไปนะครับก็จะเป็นรู้ทันโรคพืชนะครับของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุดมศักดิ์เลิศสุ ชาติ วนิชนะครับอ่านชื่อนามสกุลอาจารย์ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับเป็นเล่มนี้นะครับก็แอดก็จะทำการเหน็บไว้ว่าข้อมูลที่จะใช้จะเป็นตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เล่มต่อมาก็จะเป็น อาจารย์พิสุทธิ์เอกอำนวยนะครับก็จะเป็นเล่มโรคและแมลงศัตรูพืชที่สำคัญนะครับแบบนี้นะครับเล่มนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้พิมพ์ครั้งที่7แล้วนะถ้าอันนี้ยังมีขายรู้สึกว่าอาจารย์เขาออกเล่มใหม่ด้วยนะลองไปดูนะครับของปีนี้เลยนะครับก็เล่มใหม่ล่าสุดลองไปดูเล่มจะใหญ่มากขึ้นนะแต่เล่มนี้แอดก็ยังใช้ได้ยังไม่ได้เรียกว่าเต็มที่เท่าไหร่เนาะแต่มีโอกาสอาจจะมี เล่มใหม่ของอาจารย์เข้ามาด้วยนะครับไม่รู้ว่าหมดไปหรือยังนะครับใครที่หาเล่มนี้อยู่ก็ไปหาได้จะเป็นเล่มสี แล้วก็ ภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็อาจารย์ก็จะอธิบายไว้เบื้องต้นว่าเป็นแมลงอะไรยังไงสำคัญอย่างไรนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับโอเคเล่มต่อไปจะเป็นเรื่องนี้ครับสาร ป้องกันกำจัดโรคพืชเลยนะครับเล่มนี้นะครับจะเป็นของดร.ศรีสุข ภูลผลกุลนะครับเป็นนักวิชาการโรคพืชชำนาญการพิเศษนะครับก็ได้เขียนขึ้นไว้นะครับตอนนี้ก็จะตำราเชิงลึกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เล่มนี้จะเก่าแล้วนะอาจจะหาซื้อไม่ได้นะครับเล่มนี้อาจจะพอหาซื้อได้นะครับจะเป็นในส่วนของโรคพืชผักและการป้องกันกำจัดนะครับเป็นคู่มือโรคพืชผักจำเป็นสำหรับชาวสวนเลยนะ คนเขียนนะครับก็จะเป็นคุณ อรพันธ์วิเศษสังนะครับอาจารย์อรพันธ์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์จุมพลสารนาคนะครับ นี่นะครับเป็นเล่มแบบนี้ยังพอหาซื้อได้นะครับโอเคและเล่มต่อมาที่อาจจะมาใช้ตรงนี้นะครับก็คือการจัดการปุ๋ยโรคแมลงวัชพืชอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับตรงนี้รู้สึกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์อรพันธ์วิเศษสังนะครับท่านได้เขียนในตอนหนึ่งนะครับของหนังสือเล่มนี้ก็คือการ จัดการโรคพืชอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวอาจจะยกมาใช้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นคู่มือโรคผักนะครับจากกลุ่มวิจัยโรคพืช สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรเล่มนี้จะค่อนข้างเก่านะไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะครับจะถือว่าเก่าน่าจะเป็นปี52เลยนะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับน่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วล่ะนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อมูลที่แอดดึงมาจากทางเน็ตนิดนึงนะครับก็จะเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการจัดแบ่งกลุ่มของสารป้องกันกำจัดโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับหรือข้อมูลจาก FRAC นะครับปี 2022 นะครับอันนี้นะครับเป็นการแบ่งกลุ่มล่าสุดเลยเนาะแล้วก็มีคู่มือการเลือกใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับของอาจารย์อรพันธ์วิเศษสังนะครับจากกลุ่มวิจัยโรคพืชสำนักวิจัยพัฒนาอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรปี 52 นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับแนะนำตำราใช้เวลาพอสมควรเนาะแล้วก็จะ ขออนุญาตอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับที่จะอาจจะหยิบยกเนื้อหาบางส่วนบางตอนเท่านั้นนะครับเพื่อจะนำมานำเสนอให้กับทางผู้ชมหรือทางเพจเรานะครับโอเค เล่มแรกที่แอดบอกนะครับจะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตไปที่ ตรงตำแหน่งที่แอดได้ mark ไว้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เพราะว่าแต่ละการพิมพ์อาจารย์เนี่ยบางทีมันเป็นตำราที่ค่อนข้างลึกนะครับก็อาจจะอ่านแล้ว คนที่ไม่ได้เรียนทางด้านการเกษตรมานะครับมันจะเข้าใจยากนะครับก็แอดจะเลือกตัดบางตอนเพื่อให้เข้าใจแล้วกันนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาเล่มไหนก่อนดีเอาเล่มนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาตำราดิจิตอลก่อนเนาะมันจะได้เปิดง่ายนะครับตัวอาจารย์นะครับได้พูดถึงสารเคมีในการควบคุมโรคพืชนิดนึงนะครับอาจารย์บอกว่าการจัดการโรคพืชมันมีหลายวิธีนะครับ ซึ่งที่จะพร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับในการป้องกันกำจัดโรคพืชก็คือเรื่องของการใช้สารเคมีนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับหรือเรียกว่าฟังกิไซด์นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสาร ในส่วนของสารปฏิชีวนะนะครับหรือ antibiotic นะครับก็คือใช้ในการควบคุมแบคทีเรียบางชนิดนะครับแต่อย่างไรอาจารย์บอกว่านะครับให้ระวังในการใช้นะครับเพราะมันอาจจะมีพิษต่อพืชนะครับ หรือมีผลต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มันอยู่ในสิ่งสภาพแวดล้อมตรงนั้นนะครับปัจจุบัน มีสารกำจัดเชื้อรานะครับเป็นหลายร้อยชนิดนะครับซึ่งแบ่งตามกลุ่มกลไกต่างๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับขอบคุณ เล่มของอาจารย์เล่มนี้นะครับในส่วนของอะไรนะ ตำรา เล่มแรกที่เป็นดิจิตอลนะครับที่แอดแนะนำไปนะครับแล้วก็มาสู่ตำราเล่มที่2นะครับตรงนี้ ของอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุดมศักดิ์นะครับ ตรงนี้แอดจะขอยก เรื่องของการอธิบายโรคพืชก่อนนะครับอาจารย์บอกว่าไอ้ต้นไม้ทั่วไปเนี่ยปกติมันก็เจริญเติบโตเป็นปกติเนาะแต่เมื่อไหร่มันมีความผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเกิดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับตรงใบตรงยอดตรงลำต้นกิ่งก้านดอกผลระบบรากนะครับเราเรียกว่า ความผิดปกติของพืชนะครับคราวนี้ถ้าเป็นทางด้านโรคพืชนะครับความหมายก็คืออาจารย์บอกว่าพืชจะถูกรบกวนโดยจุลินทรีย์สาเหตุจากโรคพืชต่างๆหรือปัจจัยที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นเหตุทำให้กิจกรรมของเซลล์บางส่วนนะครับถูกรบกวนถูกเปลี่ยนแปลงถูกยับยั้งหรือทำให้ผิดปกติหรือทำให้ตายไปนะครับซึ่งมันแสดงอาการออกมาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับซึ่งมันอาจจะเกิดจากเริ่มต้นจากเซลล์จุลินทรีย์เพียง เซลล์เล็กๆเซลล์เดียวนะครับไม่กี่เซลล์นะครับซึ่งเรามองไม่เห็นจนกระทั่งมันทำลายขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนเกิดการผิดปกตินะครับแล้วก็ได้พูดเรื่องของ ความสำคัญโรคพืชต่างๆนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับตำราเล่มนี้นะครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับโอเค แล้วก็ขออนุญาตเกริ่นอีกเล่มอีกตำราหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งเนาะ สำหรับ อาจารย์ พิสุทธิ์นะครับอาจารย์พิสุทธิ์เอกอำนวยนะครับในตำราโรคพืชและแมลงศัตรูพืชที่สำคัญนะครับ ได้มีข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับหน้าที่865นะอาจารย์เขียนไว้นะครับในการแบ่งสารป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้เทคนิคการแบ่งหลายแบบแต่อันไหนที่เป็นที่ยอมรับนะครับก็มาตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนะครับอาจจะมีการแบ่งโดยการแบ่งตามช่องทางการเข้าทำลายนะครับก็คือแบบสัมผัสหรือแบบดูดซึมนั่นเองนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการแบบ ใช้ ตามบทบาทในการป้องกันกำจัดในพืชเช่น ใช้ป้องกันก่อนเป็นนะครับหรือใช้เพิ่งเริ่มเป็นนะครับหรือใช้เพื่อที่จะหยุดอาการให้หมดสิ้นไปเลยนะครับแล้วก็ประเด็นที่3นะครับแบ่งแบบกว้างๆนะครับเขาเรียกว่า ตามลักษณะของการป้องกันกำจัดนะครับแบบ แบ่งตามความกว้างในการป้องกันเนาะก็คือจุดใดจุดหนึ่งหรือว่าความหลากหลายก็คือป้องกันได้หลายจุดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบที่4นะครับแบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์เนาะ ก็คือว่าด้วยการทำลายกระบวนการเข้าทำลายของสารด้วยกลไกต่างๆทางเคมีนั่นเองหรือแบบที่5ก็คือแบ่งแบบกลุ่มของสารเคมีนะครับก็จะมีกลไกทางไบโอเคมีที่แตกต่างกันว่ากันไปนะครับและสุดท้ายก็คือแบบที่6นะครับก็คือแบ่งตามคณะกรรมการบริหารความต้านทานด้านสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับหรือ FRAC นะครับก็ย่อมาจาก Fungicide Resistance Action Committee นะครับกลุ่มนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกแล้วใช้ในการที่ สื่อสารกันเข้าใจกันนะครับโดยแบ่งตามกลไกการต่างๆเดี๋ยวเราจะลงย่อยไปในส่วนของยาอีกทีหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาตรงนี้ต่อเลยนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะครับปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเขาอัปเดตกันที่ปี 2022 นะครับก็จะมีกลไกต่างๆโดยเฉพาะ กลุ่มเนี่ยมันเป็นหลายสิบกลุ่มแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันยังมีไม่ถึง10กลุ่มนะปัจจุบันเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น A B C ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะว่ากันไปอย่างเช่นยาตัวนี้นะครับกลุ่ม3กับกลุ่ม11นะครับแต่มันจะมีอยู่ที่ว่า ยา กลุ่มเนี้ยเราแบ่งแบบไหนมันจะมีกลุ่มที่ ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเพื่ออธิบายว่ากลไกการทำลายเป็นแบบไหนนะครับอย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม C นะครับ C3 เนี่ยนะครับก็คือประกอบด้วยกลุ่ม 11 กับกลุ่ม 11A นะเดี๋ยวนี้มันมี 11 กับ 11A ด้วยนะครับก็จะมีชื่อสารอะซอกซีโซบินนะครับก็คือตัวเนี้ยมันอยู่ในกลุ่ม C3 นะครับเขาเรียกว่ากลุ่ม C แล้วก็ย่อยมากลุ่มที่3นะครับแล้วก็เป็น ใช้เลขกลุ่มว่ากลุ่ม 11 หรือกลุ่ม 11A นะครับอันนี้เขาเข้าสู่ในกลุ่ม 11 นะครับโอเคประมาณนี้นะอันนี้เราย่อยให้ฟังแล้วก็อีกสารหนึ่งนะครับก็คือกลุ่ม3ในเลขที่เราขึ้นหน้าฉลากนะครับมันจะไปอยู่ในกลุ่มเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแอดหาไม่เจอตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะมีอีกเล่มหนึ่งมันจะเป็นภาษาไทยนะ ตอนนี้ตาจะเริ่มลายแล้ว <laughs> มองไม่ออกแล้วว่าอยู่ในเลขไหนนะครับเนี่ยนะครับจะมีข้อมูลแบบนี้ใครต้องการข้อมูลตรงนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมันจะลงลึกไปเยอะสักนิดนึงนะครับโอเคเรามาเข้าตำราเล่มนี้บ้างนะครับเล่มนี้บ้างนะครับ เล่มนี้อาจจะเก่านิดนึงนะครับแต่ก็พิมพ์ไว้พูดไว้ในเรื่องของน่าสนใจซึ่งอธิบายของกลไกการออกฤทธิ์ ของสารแต่อาจจะเก่านิดนึงนะครับบางทีเนี่ยไอ้กลุ่ม C กลุ่ม 2 กลุ่มอะไรเนี่ยอย่างที่ว่าตำราเล่มเก่ามันก็จะยึดโยงณตอนนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็อัปเดตมาเรื่อยๆมันมียาใหม่ๆผลิตขึ้นแล้วก็ เขาสามารถ เขาเรียกว่าพิสูจน์ได้ว่ามันทำงานแบบไหนเขาก็จะจัดกลุ่มใหม่บางทีมันก็มีการโยกกลุ่มบางกลุ่มที่ยังมีกลไกออกฤทธิ์ไม่ชัดเจนเขาก็จะละไว้ก่อนนะครับพอเขาทดลองได้แล้วเขาก็จะค่อยย้ายเข้ามาในกลุ่มนั้นเนาะประมาณนี้นะจะไม่งงนะครับโอเคนะครับในกลุ่มนี้นะครับ อย่างที่เราอธิบายยาตัวนี้ก่อนนะครับกลุ่มนี้ก็คืออะซอกซีโซบินนะครับอยู่ในกลุ่ม 11 นะณปัจจุบันนะครับเขาบอกว่ากลุ่มนี้นะครับมันอยู่ในกลุ่มสาร ยับยั้งนะครับ complex 3เนาะไซโตโครม BC โอ้มันจะลงลึกนิดนึงเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะครับเป็นการออกฤทธิ์แบบยับยั้งเอนไซม์ ยูบิควินอนของไซโตโครมเป็นการออกฤทธิ์ของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช โรคพืชกลุ่มใหม่นะครับเกิดจากสารตั้งต้นที่สกัดจากเห็ดพิษนะโอ้มันสกัดมาจากเห็ดพิษนะครับแล้วก็สังเคราะห์การออกฤทธิ์ในเวลาต่อมาอีกทีหนึ่งสารกลุ่มนี้มันจะไปควบคุมระบบหายใจของเชื้อราและ เป็นสารที่ดูดซึมนะครับละลายได้ น้อยในน้ำแต่ละลายได้ดีในไขมันตรงนี้สำคัญนะครับมันจึงแทรกซึมผ่านนะครับชั้นไขมันของผิวใบพืชและสะสมอยู่บริเวณผิวใบของพืชนั้นได้ดีนะครับนอกจากมันยังซึมผ่าน นอกจากนั้นมันยังซึมผ่านผนังเซลล์ของเชื้อราเข้าไปทำลายส่วนของไมโตคอนเดรียและยับยั้งการสร้างพลังงานและการสร้างเอนไซม์ที่มีผลต่อพลังงานในระบบหายใจของเชื้อราเห็นไหมครับมันเข้าไปทำลายระบบหายใจของเชื้อรานั่นเองนะครับมันก็จะใช้ในการควบคุมโรคต่างๆได้เนาะตรงนี้เขาอยู่ ในตำราเล่มนี้เขาจะอยู่ในกลุ่มสารเมทอกซีอะคริเลตนะครับในกลุ่มนี้จะมีอะซอกซีโซบินกับพีคอกซีโซบินเนาะโอเคประมาณนี้นะครับได้นะครับตำราเล่มนี้ว่าแบบนี้ส่วนสารอีกตัวหนึ่งอย่างที่แอดบอกนะครับก็คือว่า สารในกลุ่ม3เนี่ยนะครับก็คือสารยับยั้งสังเคราะห์สเตียรอยด์นะครับตัวนี้สารตัวนี้ออกฤทธิ์แบบแทรกซึมเข้าสู่เส้นใยของเชื้อรานะและยับยั้งการสร้างสเตียรอยด์ที่เป็นฮอร์โมนสำคัญในการควบคุมการทำงานต่างๆของเส้นใยเชื้อรานะครับ ซึ่งตำแหน่งของการทำงานของสารกลุ่มนี้มันจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ปัจจุบันมี เชื้อราหลายชนิดที่มันสร้าง ความต้านทานต่อยากลุ่มนี้ได้นะครับก็ว่ากันไปเนาะอันนี้อย่างที่บอกนะครับอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่ม G นะในตำราเล่มนี้สารยับยั้งการสังเคราะห์สเตียรอยด์นะครับใน membrane นะครับโอเคตำราเล่มนี้น่าจะใช้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคอาจารย์เล่มนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องโรคเรื่องยกตัวอย่างโรคให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูเล่มนี้ก่อนนะครับนิดหนึ่ง โอเค นะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของการยกตัวอย่างโรคแล้วนะครับแล้วก็ในตำราเนี่ยมีการยกตัวอย่างยาว่าให้ใช้ยาแบบนี้นะครับ อย่างเช่นแบบไหนเดี๋ยวแอดจะพูดให้ดูนะครับเดี๋ยวหมดหรือยังโอเคตรงนี้นิดนึงนะครับ จะเป็นเรื่องของ การแบ่งกลุ่มเนาะอย่างที่บอก เมื่อกี้เนี้ยอาจจะคนละกลุ่มกันเมื่อดูจาก ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเนี่ยจากกลุ่ม G ในกลุ่ม 7เนี่ยนะครับ ตัวนี้ที่เป็นรหัส3นะครับลงท้ายด้วยโคนาโซนต่างๆนะครับมันจะจัดอยู่นะตอนนี้อยู่ในกลุ่ม 7G นะ แต่ก็คือการสังเคราะห์สเตียรอยด์ในผนังเซลล์นะครับ โอเคมันจะมีแบ่งออกไป4กลุ่มย่อยอีกนะมันจะลึกแล้วคราวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมันอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากกับเราเนาะหลักๆเลยมันช่วยเรื่องโรคอะไรมั่งดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะมาลงยกตัวอย่างละนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอาจารย์ได้เขียนไว้เลยนะครับว่า โรคแอนแทรคโนสนะครับโดยเฉพาะเชื้อคอเลกโตติกัมนะครับพวกตระกูลหอมกระเทียมนะครับจะเกิดเป็นโรคพริกมันจะเกิดในพริกนะครับแนะนำใช้ยากลุ่ม3และกลุ่มหรือ11นะครับบวกกันหรือสลับกันก็ได้นี่นะครับมันก็คือยาตัวนี้นั่นแหละนะครับ ผ่านไปนะครับมีโรคอะไรอีกที่อาจารย์เขาแนะนำนะครับ เดี๋ยวดูในตำราเล่มนี้ก่อนนะครับ ตำราเล่มนี้ก็ แจ้งว่าอันนี้เรื่องโรคจบแล้วนะครับมาดูตำราเล่มนี้บ้าง นะครับคู่มือโรคผักนะครับก็จะพูดถึงเรื่อง โรคต้นไม้นะครับในส่วนของหน่อไม้ฝรั่งนะครับเขาแนะนำไว้เลยอาจารย์เขาก็แนะนำไว้ว่าใช้สารอะซอกซีโซบินนะครับ 5-10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับอันนี้คือโรค ลำต้นไหม้ในหน่อไม้ฝรั่งนะมีการแนะนำการใช้กลุ่ม3และกลุ่ม11นะครับตามตำราเล่มนี้นะครับหรือโรคใบไหม้แผลใหญ่ในพวก ข้าวโพดนั่นเองนะครับนี่เลยมีการเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าแนะนำสารในกลุ่ม3และกลุ่ม11นะครับอะซอกซีโซบินหรือโพพิโคนาโซนถ้าเป็นโพพิโคนาโซนก็ใช้ 5-10 ซีซีอะไรประมาณนี้นะครับนี่แนะนำไว้เลยนะครับ ไม่เกิน20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือกลุ่ม11ก็ได้นะครับเห็นไหมครับตำราเล่มนี้ก็แนะนำยาในกลุ่ม3กลุ่ม11เหมือนกันเพื่อยืนยันนะครับว่าที่แอดนั้นพูดถูกต้องนะครับว่ายาแต่ละตัวเนี่ยเขามีการรับรองอยู่แล้วหรือเช่นโรคลาแป้งนะครับลาแป้งในพืชต่างๆนะครับ ในตำราเล่มนี้นะครับก็แนะนำไว้เช่นเดียวกันนะครับว่า สามารถใช้ยากลุ่ม3และกลุ่ม11ได้นะครับอาจารย์อุดมศักดิ์นะครับท่านแนะนำว่าใช้สารโพพิโคนาโซนได้ซอกซี่โซบินได้นะครับมันก็คือโพพิโคนาโซนซอกซี่โซบินแบบนี้นะครับอันนี้เขารวมมาอยู่ในขวดเดียวเลยนะครับโอเคหรือว่าแอนแทรคโนดในลิ้นมังกรอาจารย์ก็แนะนำเช่นเดียวกันครับโพพิโคนาโซนและซอกซี่โซบินนะครับเป็นแบบนี้นะต้นลิ้นมังกรนะ โอเคนะครับไปต่อนะครับ ดูซิว่ามีโรคอะไรอีกที่ยาตัวที่แอดกำลังแนะนำอยู่ใช้ได้นะครับอ๋อตรงนี้จะเป็นเรื่องของกลุ่มนะครับได้อธิบายไปแล้วนะครับ อีกตำราเล่มหนึ่งก็จะคล้ายๆกันเนาะแล้วก็อาจารย์จะมีการใส่ชื่อยาไว้แล้วก็ ชื่อการค้าและชื่อสามัญและก็ ปริมาณการใช้นะครับและพืชนะครับแล้วก็บอกด้วยนะว่าผลิตจากบริษัทไหนในตำราเล่มนี้นะครับเขาจะมีรายชื่ออาจารย์ทำไว้ด้านหลังนะก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับรู้ทันโรคพืชของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุดมศักดิ์เลิศสุ ชาติ วนิชนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับอาจารย์ โอเคนะครับเดี๋ยวลองมาดูต่อว่าได้โรคอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ มีตรงนี้ลาแป้งตำราเล่มนี้นะครับก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับลาแป้งให้ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับมีตำรารับรองนะครับเนี่ยกลุ่ม3กับกลุ่ม11นะฉีดพ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพโรคลาแป้งในพริกนะครับในตำราเล่มนี้แนะนำไว้นะครับหรือจะเป็น ในส่วนของแอนแทรคโนสที่เกิดในมะเขือเทศนะครับ ก็แนะนำกลุ่ม3และกลุ่ม11ไว้เช่นเดียวกันแบบนี้ นะครับตำราเล่มนี้นะครับประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับก็ต้องขออภัยนะครับถ้าอาจจะลงลึกไปนิดนึงนะครับถ้าใครที่ชอบเรื่องวิชาการก็จะสะใจเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ชอบวิชาการก็จะงงๆหน่อยเนาะ สำหรับรายการนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแล้วก็โรคใบจุดในส่วนของผักกาดนะครับกวางตุ้งเนาะก็มีการแนะนำยาตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับโรคใบจุดแบบนี้นะครับ ในผักกาดกวางตุ้งเนาะมันก็จะมีโรคใบจุดนะครับก็แนะนำเนี่ยอาจารย์แนะนำไว้เลยว่าใช้กลุ่ม3และกลุ่ม11ได้นะครับกลุ่มละ2กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่นิยมมากนะครับปัจจุบันเนาะแล้วก็เป็นยาที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ โรคที่จะเป็นโรคในกระเทียมนะเป็นคล้ายๆลาขนแมวในกระเทียมก็ใช้กลุ่ม3กับกลุ่ม11ได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับยังมีอีกไหมนิดหน่อยนะครับโอเคโรคใบไหม้ นะครับใบแห้งของขึ้นช่ายนะครับก็มีการแนะนำยาในกลุ่ม3และ11ก็คือสารโพพิโคนาโซลกับอะซอกซี่เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับเราใช้ตำราเรียกว่าค่อนข้างครบเลยนิดหน่อยนะครับก็จะมีตำรานี้ก็คงไม่แตกต่างกันนะก็แอดได้อ่านตำรานี้นะครับนี้จะเป็นคล้ายๆคู่มือนะครับการเลือกใช้สารป้องกัน กำจัดโรคพืชเช่นเดียวกันจะมีหลายพืชนะครับอันนี้พอดีแอดปริ้นออกมาภาพมันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นโรคที่เป็นราชั้นสูงนะครับอาจารย์อรพันธ์วิเศษสังนะครับท่านก็จะแนะนำในส่วนของ สารในกลุ่ม3และกลุ่ม11อยู่แล้วก็คือโพพิโคนาโซลและซอกซี่โซบินนะครับรวมทั้งพวก ราแป้งราสนิมใบจุดแอนแทรคโนดนะครับส่วนใหญ่จะประมาณนี้เราจะเลือกใช้กลุ่ม3และกลุ่ม11นะครับซึ่งยาวันนี้ที่แอดแนะนำก็คือกลุ่ม3บวก11นั่นเองสารย้ำอีกครั้งหนึ่งโพพิโคนาโซลบวกอะซอกซี่โซบินนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในตำรานะครับแล้วก็ ต้องการใช้ยาก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับหรือว่าทักเข้ามาได้นะครับถ้าทางช่องทางทางเพจก็ทักมาทางข้อความได้เลยเนาะแต่ถ้าเป็น YouTube ก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับหรือ TikTok โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0928064466 0928064466 นะครับแล้วก็ วันนี้คงได้ความรู้กันไปอย่างเต็มที่นะถ้าชอบก็กดถูกใจให้แอดสักนิดนึงนะครับแล้วถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์แล้วกันนะครับอันนี้เป็นคลิปความรู้เน้นๆแน่นๆกันไปเลยทีเดียวนะครับจะอาจจะอ้างอิงตำราสักนิดนึงนะครับมีทั้งเก่ามีทั้งใหม่นะครับแล้วก็เรียกว่า เป็นการนำตำราที่มันเคยอยู่บนหิ้งนะครับกลับมาเป็นประโยชน์ให้มันมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์หลายๆท่านบางท่านอาจจะยังอยู่หรือไม่อยู่นะครับหรืออยู่ก็คงท่านก็คงอายุเยอะมากๆแล้วนะครับท่านก็ถ้าเกิดมาเห็น คลิปนี้นะครับก็ท่านก็คงภูมิใจนะครับแล้วก็มีความสุข ที่ได้เขียนตำราแบบนี้ให้คนได้ศึกษานะครับโอเคนะครับช่วยกันพัฒนาวงการเกษตรไทยนะครับอีกรูปแบบหนึ่งในการนำเสนอของทางเพจ พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับก็ช่วยแชร์กันไปแล้วครับเพื่อประโยชน์นะครับกับทุกๆท่านนะครับที่ชอบเรื่องของสารป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ หรือกำจัดโรคพืชนั่นเองนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็น เกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ